อาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์มากที่สละเวลา เอ่อเดินทางมาแบบไม่รีรอเลยตั้งแต่อาจารย์ทราบว่าฐานทัพ มีแนวโน้มมีความสงสัยจากพวกเราว่าดวงตาอาจจะ เอ่อใช้งานได้ไม่เต็มที่คือมีปัญหาในการมองเห็นนะครับขอบคุณอาจารย์ที่เดินทางจากจังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมทั้งคณะ นะครับแล้วก็ทีมงานรวมถึงอุปกรณ์ ราคาแพง นะครับของอาจารย์เองครับที่จะเอามาช่วยตรวจเพราะฉะนั้น เอ่อ อาจารย์มองยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องตาเพราะผมเคยได้ยินอาจารย์ได้ให้แนวคิดกับน้องๆที่ดูแลช้างว่า ทุกๆการบาดเจ็บของดวงตาสัตว์เนี่ยให้ถือว่าเป็นเรื่อง emergency คือเรื่องฉุกเฉิน
ในในส่วนของของการบาดเจ็บของตาไม่ว่าจะเป็นตาแดงหรือว่าน้ำตาไหลเนี่ยถ้าเรามองว่ามันไม่เป็นอะไรนะก็จะช้า
ครับ
คือพอช้าปั๊บเนี่ย พอเรารับการแก้ไขช้าปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ปัญหาต่างๆมันพัฒนาเร็วขึ้น นะ จำง่ายๆว่าช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะทนต่อต่อภาวะบาดเจ็บ
ครับ
ถ้ามีอาการบาดเจ็บหรือมีอาการน้ำตาไหลตาแดงหรือมีความผิดปกติ ของตาเนี่ยถ้าส่วนตัวให้ถือว่าเป็นเป็น emergency ให้รีบแก้ไขเร็วที่สุดและปัญหาต่างๆมันก็จะจากหนักก็เป็นเบาหรือแก้ไขได้
อือฮึ แล้วในวันนี้ที่อาจารย์ได้เจอฐานทัพแล้วก็ได้ทำการตรวจทั้งเบื้องต้น
นะครับ
แล้วก็ทั้งการใช้อุปกรณ์คือเครื่องมืออัลตราซาวด์เนี่ย ขออยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ทุกคนที่เป็นห่วงฐานทัพฟังหน่อยว่าสภาพของช้างเนี่ย เจ็บป่วยในด้านตาในในประเด็นไหนบ้างครับอาจารย์
ดูดูจากภายนอกฐานทัพจะมีปัญหาเรื่องของตาข้างซ้ายที่ค่อนข้างจะขาวขุ่น
ครับ
ตาข้างขวา ที่ที่มีความขาวขุ่นแต่ว่าน้อยกว่าตาข้างซ้ายดูเหมือนว่าจะดีแต่จากการวันนี้ทดสอบตั้งแต่ทดสอบเรื่องของการมองเห็น
ครับ ครับ
ทดสอบไม่ว่าจะเป็นทดสอบเฟสต่างๆเราพบว่า nerve หรือว่าหรือว่าเรียกว่าเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงดวงตาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างทำงานได้ดี
ครับ
และที่สิ่งที่เราเจออย่างนึงคือจอประสาทตาข้างในนะ
ครับ
ยังทำงานได้ดีอยู่แต่ว่าสิ่งที่มีปัญหามากๆคือเรื่องของเรื่องของเลนส์ที่มีปัญหามากๆรวมทั้งเรื่องที่เราเรียกว่า เลนส์ขุ่นหรือว่าหรือภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า
ครับ
cataract cataract เนี่ยเนี่ยเป็นภาวะเลนส์ขุ่นปั๊บเลนส์ปกติไม่ว่าจะเป็นเลนส์ของสัตว์หรือของ
มนุษย์
มนุษย์อะไรก็ตามของช้างอะไรก็ตามมันต้องใส
ของช้าง ครับ
เพื่อที่ให้แสงเนี่ยมันผ่านจากเลนส์เข้าไปสู่จอประสาทตาได้พอเลนส์ขุ่นปั๊บเนี่ยแสงมันก็ผ่านผ่านเข้าไปไม่ได้ทำให้การทดสอบต่างๆเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเราพบเราพบว่าตาข้าง ตาข้างซ้ายเนี่ยเอ่อเป็น cataract เราเรียกว่า mature cataract
ครับ
คือคือเลนส์ขุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลนเลนเลนอธิบายนิดนึงว่าขุ่นแล้วขุ่นเลยไม่สามารถไม่มียาตัวไหนที่ทำให้การรักษาเนี่ยเลนส์ขุ่นกลับมาเป็นเลนส์ใสเหมือนเดิมได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแนวทางการแก้ไขคือตาข้างซ้ายเนี่ยก็ก็การมองเห็นเรียกว่าแทบจะบอดสนิท
อืม ครับ
ว่ากมาตาข้างขวาแล้วเพราะว่าการตาข้างขวาเนี่ยก็มีเลนส์ขุ่นเหมือนกันแต่ว่าการตอบสนองต่างๆของระบบประสาทเนี่ยไม่ค่อยดี
ครับ
นะรวมทั้งตะกี้ที่ทดสอบตั้งแต่เรื่องของเอ่อเขาเรียก menace อ่า menace response รวมทั้ง Dazzle reflex รวมทั้งที่ให้เดินชนสิ่งกีดขวางโดยที่ปิดตาข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เปิดตาทั้งสองข้างเราพบว่า น้องฐานทัพเนี่ยตอบสนองไม่ค่อยดี
ครับ
นั่นแปลว่ามีปัญหาเรื่องของการมองเห็น แม้ก็คือมีปัญหาตั้งแต่ เปิดตาสองข้างเดินก็มีปัญหาเรื่องของการเดินชนปิดตาข้างซ้ายก็มีปัญหาเรื่องของการเดินชนปิดตาข้างขวาก็มีปัญหาเรื่องของการเดินชนแต่ว่าจากการตรวจสอบทางอัลตราซาวด์เนี่ย จอประสาทตาค่อนข้างดีนะฮะปัญหาหลักๆคือเรื่องของ cataract เป็นหลัก
ครับ
ซึ่งปัญหา cataract บ้านเราเนี่ยเป็นปัญหาที่ที่ตอบได้ยากว่าอะไรคือสาเหตุ
กำลังจะถามครับอาจารย์ว่า อะไรคือสาเหตุของการเกิดปัญหาตา ในในเรื่องของโรคคาตาแรคนะครับว่ามันเป็นไปได้จาก ตัวช้างเองหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าเกี่ยวกับมนุษย์ ยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ก็เป็นไปได้ทั้งทั้งสามข้อปัญหาหลักๆก็หนึ่งตัวช้างเอง
ครับ
เราจะเจอได้ในช้างที่อายุแก่ๆซึ่งฐานทัพอายุสี่สิบปีเนี่ยไม่น่าใช่
ก็ยัง ครับครับ
ไม่น่าใช่อันที่สองเอ่อเกิดจากเกิดจากสิ่งแวดล้อมนี่เป็นไปได้เพราะมีรายงานว่าปัญหา
อือฮึ
cataract ในช้างเนี่ยหนึ่งในปัญหาเนี่ยเกิดจากภาวะเรื่องของเรื่องแสง ยู วี
ครับ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยแสง ยู วี แสง ยู วี ค่อนข้างจะ จะจะเต็มเหนียวเต็มที่มากเพราะว่าช้างเนี่ยการใช้ชีวิตของช้างเนี่ยจะอยู่ในในในแสงสว่างค่อนข้างเยอะ
ครับ
แสง ยู วี เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ ทำให้ ปัญหาเรื่องของ cataract เนี่ย มีในรายงานต่างประเทศแต่บ้านเราเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยยังน้อยมากยังไม่มี research ตรงนี้เป็นข้อสันนิษฐานอันหนึ่งปัญหาอีกอันหนึ่งคือปัญหาเรื่องของภาวะบาดเจ็บ
ครับ จาก
นะฮะ
ครับ
จากอะไรก็ตามเช่น เอ่อ เอ่อเนื่องจากเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของกระจกตาหรือว่าการบาดเจ็บของตาแล้วทำให้มีปัญหาเรื่อง cataract ตามมาก็ได้ หรือปัญหาเรื่องของการใช้งาน
ครับ
ก็ได้นะ
อาจารย์หมายถึงปัญหาอย่างเช่นเอ่อโดนไม้ดีดใส่ตาซึ่งหรือว่าเข้าไปในพุ่มไม้ในป่ามีการ เอ่อโดนไม้ดีดใส่หรือว่าโดนเกี่ยวอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เป็นปัญหาเราเรียกปัญหาภาวะบาดเจ็บในภาษาฝรั่งภาษาทางการแพทย์เรียกว่าภาวะทรมา
ครับ
เช่นอาจจะเกิดจากโดนไม้ดีดตาเดินพุ่มไม้แล้วก็ไปเกี่ยวตา
ครับครับ ครับ
หรือว่าอาจจะเกิดจากการใช้งานหนักๆอันนั้นก็ไม่มีข้อมูลนะฮะ
ครับ
เรื่องของการใช้งานที่ที่หนักเกินไปก็ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน
ครับ
อันหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าหลักๆแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าปัญหาเรื่องของเอ่อ ปัญหาเนื่องจากอายุเนี่ยก็ก็อายุสี่สิบปีนี่ไม่ควรมี
ก็ถือว่าครับ
cataract เนี่ยถ้าเนื่องจากอายุเนี่ยควรจะเป็นในช้างที่อายุแก่
เป็นรุ่นแบบหกสิบห้าเจ็ดสิบ
ๆรุ่นรุ่นรุ่นปู่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายหรือรุ่นที่ใกล้เกษียณแล้วมากกว่าแต่อายุสี่สิบปีเนี่ยแนวโน้มเกิดจากอย่างอื่นมากกว่า
ครับครับ ครับ ครับ
ไม่ไม่อาจจะเกิดจากภาวะบาดเจ็บ trauma หรือหรือเป็นปัญหาเรื่องของ ยู วี อันนั้นก็ก็
ครับ
ก็ก็ยังยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะแต่แนวโน้มอาจจะเกิดจากสองปัญหานี้มากกว่า
แล้วก็ และที่อาจารย์บอกว่าเป็นไปได้ว่าเอ่อบางเรื่องที่ตอบไม่ได้อย่างเช่นปัญหาเรื่องโรคชิดเอ่อเลือดชิดอย่างนี้นะฮะ
เป็นไปได้ก็ inbreed ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งแต่ว่าโดยปกติช้างบ้านเรานะมีปัญหาเรื่อง cataract ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะแต่ว่าปัญหาเรื่องของเรื่องของการรักษาเนี่ยก็ก็ วกกลับมาเรื่องของการรักษาเนี่ย
ครับ
ไม่มีนะคือ cataract หรือว่าเลนเสื่อมเนี่ยเอ่อเป็นภาวะเลนเลนโปรตีนในเลนเนี่ยเสียสภาพเหมือนไข่ต้ม
ครับ
ไข่ดิบมันต้องใสพอไข่ต้มปั๊บโดนความร้อนปั๊บเนี่ยเราจะให้กลับมาใสเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ยากมันมันไม่มาแล้วเพราะฉะนั้นเสียแล้วเสียเลยนะ
มันไม่มาแล้ว ถอยอ๋อ อืมเสียดายเสียดายแสดงว่าการหยอดยาเอยหรือว่ายากินยาทานยาที่ให้ทางอ่าเส้นเลือดอะไรต่างๆไม่ไม่ได้ไม่ได้มีที่จะช่วยให้เลนตาเนี่ยใสขึ้น
ไม่ไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลยยกเว้นอันหนึ่งที่มีปัญหาคือบางทีช้างมีปัญหาเนื่องจากเลนเลน
โอ้ เสียดาย
luxation หรือว่าเลนเคลื่อน
ครับ
แต่จากการตรวจนี่ก็ไม่พบ
ครับ
ไม่พบเลนเคลื่อนอันนั้นพอเลนเคลื่อนปั๊บ มันก็จะไม่ให้เกิดปัญหาเรื่อง cataract ตามมาแต่ว่าปัญหานั้นเนี่ยเราอาจจะแต่ว่าปัญหา พอ cataract ตามมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องระวังเรื่องของเลนอักเสบ
ครับ
ซึ่งมีโอกาสตาแดงได้ง่ายมากเลย
ครับ
นะอาจจะต้องป้องกัน มากกว่าการรักษาการป้องกันคือเมื่อเมื่อไรก็ตามที่มีอาการอักเสบตาแดงต้องต้องเรียกสัตวแพทย์มาตรวจ
ครับ
หรือว่าหยอดน้ำตาเทียมเพื่อที่จะช่วยลดอาการและคลายเคืองตรงนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมนิดนึงสำหรับคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ โรคตาในช้างหรือในสัตว์เนี่ยบางคนก็อาจจะตื่นตัวในการหาข้อมูลอะไรต่างๆเนาะบางคนก็จะพบว่าตอนนี้ไงเขาทำในหมาใน แมวทำในสัตว์เล็กอะไรต่างๆซึ่งมันมีอย่างนั้นจริงๆซึ่งความก้าวหน้าเทคโนโลยีอุปกรณ์องค์ความรู้ของสัตวแพทย์ทั่วโลกที่ทำกับสัตว์เล็กเนี่ยได้เลยจุดที่ ที่ ที่เรียกว่าเป็นการทดลองคือเขาทำกันมาเยอะแล้วแล้วก็สำเร็จแล้วแล้วก็อาจจะมีบางคนที่พบข้อมูลว่าในต่างประเทศนี่ไงเขาได้วางยาสลบช้างนะครับแล้วก็ ทำการผ่าตัดเปลี่ยนเลนตาให้กับช้างคือผมเองก็ได้เห็นเหมือนกันคือมันมีการทำแต่หลังจากนั้นอ่ะมันไม่มีการ report ต่อนะว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยสำเร็จไหมแล้วช้างตัวนั้นหายหรือเปล่าคือ challenge ของการผ่าหรือเปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนเท่าที่ผมทราบจากอาจารย์คือข้อหนึ่งคือเราจะไปหาเลนนั้นจากไหน ครับ
ก็ก็ถ้าพูดถึงในในสัตว์เล็กนะฮะหรือแม้กระทั่ง ในใน exotic เช่นในกระต่ายเองเนี่ยเราจะมีการผ่าตัดถ้าเป็น cataract นะฮะ
ครับ
ผ่าตัดเราจะเอาเลนส์ออก แล้วก็อาจจะเอาเลนส์ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันก็จะทำให้ถ้าเอาเลนส์ใส่เนี่ยมันก็จะให้การมองเห็นโฟกัสได้ชัดเจนขึ้นแต่ถ้าเราไม่เอาเลนส์ใส่เนี่ยมันก็จะมองเห็นแต่ว่ามองเห็นแบบเบลอๆแต่ดีกว่าไม่เอาออก
ครับ อ๋อครับ
นะแต่ในในเรื่องของช้างเนี่ยข้อมูลตรงนี้ยังน้อยเพราะว่าข้อมูล ทั่วๆไปในเรื่องของเครื่องมือที่ ที่ใช้เรื่องของการผ่า phaco หรือผ่าเลนส์ออกในในสัตว์เล็กใน exotic เองเนี่ยเอามาใช้ในช้างไม่ได้เพราะว่าความลึกนะฮะความลึกแล้วก็แล้วก็พูดง่าย anatomy หรือว่าโครงสร้างของดวงตาระหว่างช้างกับหมาเนี่ยคนละเรื่อง
ครับ
เครื่องมือมันก็ต้องคนละคนละตัวเราจะมาใช้ด้วยกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นช้างไม่ใช่สัตว์ทดลองเพราะฉะนั้น paper ตรงนี้เนี่ยยังยืนยันว่าว่าข้อมูลยังน้อยถึงน้อยมากส่วนตัวก็ยังเรียกว่าการดูแล
ครับ
ป้องกันการป้องกันเนี่ยเออก็ก็ป้องกันแม้แต่ว่าเป็นไปแล้วเนี่ยการดูแลหลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่
สำคัญ
สำคัญมากกว่าการที่จะรักษาโดยการผ่าตัด
อาจารย์ครับคำถามเนี่ยมันเกี่ยวกับคนเลี้ยงละ คือมันเกี่ยวกับคนเลี้ยง ก่อนหน้าเราแล้วก็มันก็เกี่ยวกับคนเลี้ยงคือเราคือท่อนที่เราเจอปัญหาแล้วเราจะรักษาช้างยังไงผมอยากขอความรู้จากอาจารย์ว่า พัฒนาการของโรค progress ของมันตั้งแต่จุดที่ได้รับสิ่งกระตุ้นให้เกิดการ ผิดปกติแล้วก็เลนเป็นลักษณะของเป็นฝ้าขาวเนี่ย จนมาถึงวันเนี้ยวันที่แบบค่อนข้างจะขาวเกือบปิดมิดแล้วก็มองไม่เห็นรวมถึงอีกด้านหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีพัฒนาการว่าจะขาวขุ่นเช่นเดียวกันเนี่ยโดยปกติแล้วพัฒนาการของโรคเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็คำถามถัดไปคือแล้วคนที่เลี้ยงหลังจากเนี้ย มีข้อแนะนำหรือมีวิธีการยังไงที่จะทำให้เขามีชีวิตมีคุณภาพชีวิตหลังจากนี้ได้ ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
คำคำถามแรกก่อนว่าว่าพัฒนาการของโรคกว่าที่เราจะตรวจเจอเนี่ยมันนานแค่ไหนเรียนให้ทราบว่าปกติในส่วนของ cataract เองไม่ใช่โรคเอ่อเป็นมาสามวันห้าวัน
ครับครับ
อย่างต่ำนะครับเป็นมาเกินหนึ่งปีขึ้นไปหรือหรือนานกว่านั้น
ครับ
ถึงจะมีอาการประมาณตาขุ่นได้ขนาดนี้นะฮะ
ครับครับ
ยิ่งขุ่นสองข้างเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นภายในเดือนสองเดือนครึ่งปีก็เป็นไปไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ถ้าถามส่วนตัวเกินหนึ่งปีหรือมากกว่านั้นอาจจะ
มากกว่านั้น
สามสี่ ปี
ครับ
แต่ว่าพัฒนาการจะค่อยๆ progress ไปเรื่อยๆจนจนตอนนี้ก็ก็เรียนให้ทราบว่าเป็นลักษณะที่เป็น chronic นะที่ยากกว่ายากเกินแก้ไขโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าถามส่วนตัวก็ตอบตอบคร่าวๆว่าเกินหนึ่งปีหรือมากกว่าขึ้นไปที่จะมีอาการแบบนี้ได้ไม่ใช่โรคฉุกเฉินที่ว่าจะเป็นภายในสามวันห้าวันแล้วมีอาการแบบนี้ทันทีไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ แนวทางเหรอครับอาจารย์สำหรับคนที่ต้องเลี้ยงทำยังไงให้ อ่าคุณภาพชีวิตของช้างเนี่ยเอ่อ พออยู่ได้พอรับได้คือตอนนี้ยังไงก็ไม่ดีเท่าช้างเชือกอื่นแล้วล่ะครับ
ได้ฝากฝากนิดนึงฝากถึงคนเลี้ยงหรือเจ้าของช้างที่ที่มีช้างอยู่ในครอบครองต้องสังเกตอาการนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการผิดปกติวกกลับมาที่เคยเจอที่ที่พูดตั้งแต่ครั้งแรกว่าให้ถือว่าเป็น emergency case
Emergency ครับ
แล้วก็รีบดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะน้อยลงวกกลับมาช้างฐานทัพที่มีปัญหาเรื่องของการมองเห็นนะ เราได้เพียงเราเพียงแค่เราทำได้แค่การดูแล
ครับ
ให้มันให้พัฒนาการของโรคหรือ progressive ของโรคเนี่ยมันมันพัฒนา progress ไปได้ช้าที่สุด
ครับ
เพราะอนาคตเร็วๆนี้ช้างฐานทัพก็ มีโอกาสตาบอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ดูแลก็คือหนึ่งนะ ควรจะอยู่ในลานหรือโซ่หรือสิ่งแวดล้อม
ครับ
เดิมๆอันที่สองงดใช้งานทุกชนิด
ครับ ครับ
จุดที่สามคืองดให้อยู่ในที่กลางแสงแดด
ครับ
เพราะว่าถ้ากลางแสงแดดเนี่ยไม่ทำให้ดวงตาเนี่ยทำงานหนักขึ้นให้อยู่ในที่ร่มตลอดเวลาสิ่งที่สี่คือเอ่อคนเลี้ยง นะคนช้างเนี่ยต้องเป็นคนเดิมๆแล้วก็อย่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมอย่าเปลี่ยนอาหารอย่าเปลี่ยน
ครับ ครับ
ลานเลี้ยงช้างเพราะนี้จะทำให้ทุกอย่างเขาช้างนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือคือเรื่องของจมูกเนี่ยเรื่องของงวงเนี่ย
ครับครับ
ยังไงเขาก็ไม่มีทางเสื่อมนะไม่เหมือนตานะฮะ
ครับ
เขาจะใช้วิธีการดม การรับกลิ่นนี่ค่อนข้างดีทีเดียวแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาชดเชยในส่วนที่การมองไม่เห็นได้แต่ถ้าเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะเช่นวันนี้ละไปเลี้ยงในลานเอ
อ่าฮะครับ
พรุ่งนี้ร้านในลาน บี อันนั้นจะทำให้เขาต้องปรับตัวอันนั้นไม่ดีไม่ดีนะแนะนำให้อยู่สิ่งแวดล้อมเดิมๆนะ
ครับ ครับ
คนเลี้ยงเดิมๆอาหารเดิมๆแล้วก็อยู่ในร่มนี่เป็นตัวที่ป้องกันให้ให้โรคนี้พัฒนาการไปได้อ่าให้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 ยืดอายุเรื่องของการมองเห็น
ครับ
เอ่อได้ได้มากที่สุด
ครับ
นะ
ก็แน่นอนครับเรา ก็เสียใจนะในภาวะที่ช้างอายุสี่สิบ ซึ่งไม่ได้เป็นวัยที่พึงจะเกิดโรคตาเลยนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วตอนนี้เราอยู่กับความจริงเราอยู่กับปัจจุบัน ช้างอยู่ในความดูแลของเราอยู่ในการ support ของทุกคนนะครับที่เป็นห่วงช้างเชือกนี้นะครับ สิ่งที่น่าตกใจคือมีแนวโน้มว่าจะมองไม่เห็นทั้งสองข้างแต่ อย่าตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ตาบอดไม่ตาย ตาบอดไม่ตาย แต่ถ้าเลี้ยงดูไม่ดีก็ อาจจะเจ็บตัวเพิ่มหรืออาจจะ บาดเจ็บเรื่องอื่นตามมาเพราะฉะนั้นคำแนะนำของอาจารย์นะครับแล้วก็แนวทางในการประคับประคองตัวผมเองควาน ทีมควานนะครับแล้วก็ น้องหมอทิพย์เป็นสัตวแพทย์ประจำอยู่ที่นี่เราก็รับรู้รับฟังแล้วเราก็พร้อมที่จะ ปรับนะครับแล้วก็สร้าง environment ที่เหมาะสมในการใช้ชีวิตต่อไปของช้างพลายฐานทัพนะครับ สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้ทุกคนก้าวข้ามนะครับคือการไปค้นหานะครับว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ช้างเชือกนี้มีปัญหาเรื่องตานะครับมันเป็นเรื่องที่เราตอบไม่ได้และไม่มีใครตอบได้นะครับ ช้างที่ผมได้รับ feedback มาจากสัตวแพทย์หลายท่านก็คือ มันไม่ได้เป็นประเด็นแบบสรุปตายตัวเลยว่าช้างทำงานอย่างนี้ช้างลากไม้เป็นสาเหตุของอย่างนี้ไม่ใช่ช้างอยู่เฉยๆเลี้ยงอยู่ดีๆก็เป็นช้างที่ยังไม่ทันแก่ก็เป็น ช้างที่อยู่ในการท่องเที่ยวชนิดอื่นก็เป็นช้างอยู่ในศูนย์บริบาลแต่ตากแดดเยอะก็เป็นเพราะฉะนั้นเรื่องโรคอ่ะ บทมันจะเกิดมันก็เกิดมันเป็นไปได้ครับจากหลายสาเหตุที่เราไม่ได้อยู่ในจุดที่จะฟันธงและสรุปนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องของการถกเถียงหรือเป็นเรื่องของการสรุปแล้วทำให้เกิดการเข้าใจผิดต่อพี่น้องคนเลี้ยงช้างต่างภูมิภาค ต่อพี่น้องคนเลี้ยงช้างในหลากหลายอาชีพนะครับก็เราพักเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วก็มาอยู่กับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ที่เราจะดูแลช้างฐานทัพยังไงนะครับก็เป็นเรื่องอุ่นใจเป็นเรื่องสบายใจว่า ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตาวันนี้หรือว่ามีพัฒนาการของโรคที่เราเห็นเพิ่มเราก็ยังมีอาจารย์หมออานนท์ซึ่งอาจารย์หมอก็ยังทำงานใกล้ชิดกับอาจารย์หมออีกหลายๆท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องตานะครับแล้วก็ณวันนี้มันยังไม่มีเทคโนโลยียังไม่มีไอชิ้นตา ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อสำหรับช้างโดยตรงแล้วก็เรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆไม่มีแต่ว่าสิ่งที่เราบอกได้ก็คือในวันนั้นที่มันมีหรือในวันที่เรามีเทคโนโลยีที่เข้าถึงแล้วเรายังมีแรงทำกันอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่า ตัว ฐานทัพก็จะได้รับสิทธินั้นนะครับวันหน้าที่เรารู้เพิ่มวันหน้าที่อาจารย์ ทราบมาว่าเขา มีอุปกรณ์ชิ้นนี้เพิ่มมาแล้วเราก็จะต้องทำให้ได้สอบหามาให้ได้ในการทำให้ชีวิตของช้างนั้นนะได้รับ ในสิ่งที่พึงจะได้รับตามที่ มนุษย์ทั้งหมดองค์ความรู้ทั้งหมดมีนะครับก็ ผมขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่สละเวลามาตรวจช้างแล้วก็ นอกจากตรวจช้างหาทัพแล้วฐานทัพแล้วก็ให้ความรู้อธิบายเรื่องตาต่างๆให้ควานเข้าใจเพราะว่า มันไม่ใช่เกิดกับฐานทัพแล้วตัวอื่นจะไม่เป็นนะครับโอกาสเป็นมันเกิดขึ้นได้นะครับสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ก็ได้รับจากอาจารย์เต็มเปี่ยมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมี session หนึ่งที่จะต้องขอความกรุณาอาจารย์ไปดูน้องกัญญา นะครับใครๆก็รักกัญญาเนาะใครๆก็เป็นห่วง เท่าที่เราเห็นนะกัญญาใช้ชีวิตได้เดินไม่มีเตะไม่มีชนเหมือนฐานทัพนะน่ารักด้วยแต่ว่าด้วยความที่กัญญาเนี่ยเป็นช้างที่คลอดก่อนกำหนดเพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นของเรื่องตาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เราให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะได้รับการตรวจอย่างละเอียดโดยอาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ติดตามทั้งเรื่องของฐานทัพกัญญาแล้วก็เรื่องของช้างอื่นๆได้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณนะครับ เราเข้าใจช้าง เราเข้าใจควานนะครับ แล้วเราก็รับฟังจากผู้ที่มีความรู้นักวิทยาศาสตร์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วเราก็จะได้ร่วมกันช่วยช้างไปด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อาจารย์ขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับ